พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใส่พระราชหฤทัยทุกโครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้ดียิ่งขึ้นอย่างยั่งยืน เช่นโครงการตามพระราชประสงค์หุบกระพง เป็นตัวอย่างของความสำเร็จในรูปแบบการพัฒนาหมู่บ้านสหกรณ์ เป็นศูนย์สาธิตและทดลองการเกษตรที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการเกษตรในพื้นที่แห้งแล้ง ติดตามได้ในสารคดี ทรงสืบสาน รักษา และต่อยอดค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาต่อยอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยมีพระราชประสงค์ให้ราษฎรทุกหมู่เหล่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีและสามารถพึ่งพาตนเองได้ เช่นโครงการตามพระราชประสงค์หุบกระพงอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นโครงการจัดที่ดินทำกินเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่เดือดร้อนจากการขาดแคลนที่ดินทำกินมีปัญหาในด้านอาชีพและรายได้ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้พระราชทานที่ดินส่วนพระองค์เพื่อจัดทำโครงการตามพระราชประสงค์หุบกระพงในรูปแบบของหมู่บ้านสหกรณ์ มีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นหน่วยงานกลางในการประสานการดำเนินงานและจัดการเรียนรู้ โดยดำเนินภารกิจหลักร่วมกับหน่วยงานต่างๆอาทิ งานการจัดที่ดินตามพระราชประสงค์ ได้จัดสรรแบ่งแปลงที่ดินให้เกษตรกรเข้าอยู่อาศัยจำนวนเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดแปลงพื้นที่ เจ็ดพันหกร้อยแปด ไร่ การขออนุญาตสร้างบ้านการขออนุญาตออกเลขที่บ้านจัดหาระบบชลประทานและการจัดสรรการใช้น้ำซึ่งได้จัดสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าสองสถานีสร้างอ่างเก็บน้ำจำนวนสี่อ่างในความรับผิดชอบของกรมชลประทานคืออ่างเก็บน้ำหุบกระพงความจุ สี่แสน ลูกบาศก์เมตร อ่างเก็บน้ำห้วยทรายหุบกระพงความจุ แปดแสน ลูกบาศก์เมตร อ่างเก็บน้ำห้วยแก้วความจุ สามแสนสองหมื่น ลูกบาศก์เมตร และอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำหมากความจุ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เมตร สาธิตและส่งเสริมอาชีพการเกษตร ปศุสัตว์ ประมง และหัตถกรรม สนับสนุนการฝึกอบรมเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการของสหกรณ์ เมื่อเกษตรกรมีความเข้าใจดีพอแล้ว จึงมีการจดทะเบียนเป็นสหกรณ์การเกษตร ใช้ชื่อว่า สหกรณ์การเกษตรหุบกระพงจำกัด เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ปัจจุบันมีสมาชิกสหกรณ์ สี่ร้อยสี่สิบห้า คน มีทุนดำเนินงาน ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านบาท
ในการที่จะดูแลโครงการพระราชประสงค์และพระราชดำริต่างๆ ที่หุบกระพงเองเนี่ย จากการที่เดิมในเรื่องของการเพาะปลูกณปัจจุบัน ก็ทำอีกหลายอย่าง จะทำให้ มีอาชีพที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ใช้ที่ดินให้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในปัจจุบันครับ
โครงการตามพระราชประสงค์หุบกระพง มีการปรับปรุงบำรุงดิน การปลูกพืชผัก เช่น มะเขือเทศ หน่อไม้ฝรั่ง ถั่วเขียว การเลี้ยงโคขุน การแปรรูปผลผลิต และผลิตภัณฑ์หัตถกรรมจากสารป่านสอนนารายณ์ ทั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงส่งเสริมให้นำเส้นใยป่านสอนนารายณ์ ซึ่งมีอยู่ในพื้นที่ มาใช้ประโยชน์ทำเป็นผลิตภัณฑ์หัตถกรรม ฝึกทักษะให้แก่กลุ่มสตรีสหกรณ์การเกษตรหุบกระพงจำกัด อาทิ กระเป๋า และหมวก เมื่อผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ได้แล้ว รวบรวมส่งให้สหกรณ์เป็นผู้จำหน่าย ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ รับงานศิลปาชีพพิเศษ จากสารป่านสอนนารายณ์ของกลุ่มสตรีสหกรณ์การเกษตรหุบกระพงจำกัด เข้าไว้ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ปัจจุบันมีการส่งเสริมพัฒนาด้านการผลิตป่านสอนนารายณ์โดยการปลูกในแปลงทดลอง และในพื้นที่ของเกษตรกร นำไปแปรรูปขยายผลความร่วมมือ สู่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียง ร่วมกันพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ อาทิ หมวก รองเท้า และกระเป๋า จำหน่ายณศูนย์จำหน่ายสินค้าในโครงการ และศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ โครงการตามพระราชประสงค์หุบกระพง และร้านต่างๆ รวมทั้งจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook สหกรณ์การเกษตรหุบกระพงจำกัด Facebook Fanpage ป่านสอนนารายณ์ สหกรณ์การเกษตรหุบกระพงจำกัด และ Facebook Fanpage นารายณ์สิริ ป่านสอนนารายณ์หุบกระพง สามารถสร้างอาชีพและรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่
รัชกาลที่สิบนะครับท่านได้สืบสานต่อยอดพระบิดาของท่านนะครับได้มอบหมายให้หน่วยงานต่างๆมาดูแลในพื้นที่หุบกระพงต่อ ก็สร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนครับในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์จากป่านสอนนารายณ์ นะครับซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับเราก็ได้ประยุกต์เป็น ผลิตภัณฑ์ต่างๆหลายหลายอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นหมวกเป็นกระเป๋าเป็นรองเท้านะครับนอกจากนี้ก็มีการต่อยอดผลิตภัณฑ์นะครับโดยใช้ฝ้ายของเขาเต่านะครับมาประยุกต์ร่วมกับป่อนป่านสอนนารายณ์เพื่อให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีความนุ่มขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์พิเศษแล้วก็สร้างรายได้ที่ดีให้กับสมาชิกของโครงการ
ผลการดำเนินโครงการตามพระราชประสงค์หุบกระพงทำให้เกษตรกรมีที่ดินทำกิน มีรายได้เพิ่มขึ้น มีอาชีพที่มั่นคง มีความสมัครสมานสามัคคี และมีการต่อยอดผลผลิตของเกษตรกรที่มีอยู่ ให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น ทำให้มีเงินหมุนเวียนในสหกรณ์
กรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับแล้วก็ตอนนี้ศูนย์สาธิตโครงการหุบกระพงเป็นตัวแทน ของกรมส่งเสริมสหกรณ์เข้ามาดูแลพื้นที่นะครับเป็นพี่เลี้ยง ให้กับสหกรณ์การเกษตรหุบกระพงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำการเกษตรนะครับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแพะเลี้ยงโคขุนนะครับปลูกผักต่างๆทางเจ้าหน้าที่ศูนย์สาธิตโครงการหุบกระพงก็จะลงไปช่วยดูแลแนะนำวิธีการต่างๆที่จะให้ต่อยอด ให้กับสมาชิกแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มครับผมครับก็คือ ในโครงการกระพงเนี่ยเรามีคำพูดอยู่คำหนึ่งว่าในหลวงให้ที่พระราชินีให้อาชีพ นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่พระองค์ท่านมีความเมตตากรุณาปราณีต่อประชาชน
ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใส่พระราชหฤทัยทุกโครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้ดียิ่งขึ้นอย่างยั่งยืน ซึ่งโครงการตามพระราชประสงค์หุบกระพงเป็นตัวอย่างของความสำเร็จในรูปแบบการพัฒนาหมู่บ้านสหกรณ์เป็นศูนย์สาธิตและทดลองการเกษตรเพื่อศึกษาหาข้อมูลในด้านการปลูกพืชและการเลี้ยงสัตว์ที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ที่แห้งแล้ง โดยในแต่ละปีมีนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปเข้าไปศึกษาดูงานประมาณ สี่หมื่น คน เพื่อนำองค์ความรู้ไปปรับใช้ในการพัฒนาอาชีพ เกิดประโยชน์แก่ตนเองและชุมชน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้